นี่ครับ ผมจะมาประกาศเรื่องปกคลิปไว้ปก YouTube ผมนะครับ ที่เนี่ยปกคลิปที่ผมไว้ปก YouTube <laughs> ปก YouTube ชอบสลับกันไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็ไอ้นี่หมาป่านะครับ ที่ผมชอบนะ ก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำด้วยตัวเองนะ ผมไม่ได้ก๊อปใครมา แล้วถ้าไปเห็นช่องคนอื่นแล้วมีแบบนี้ ก็อาจจะเป็นคนก๊อปผมนะครับ ซึ่งที่ผมทำเสร็จผมก็ไม่ได้ให้ใครดูเลยนะ นอกจากคลิปที่ผมอัดอันนี้ โอเค คลิปนี้ผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ ซึ่ง KineMaster ผมไม่ได้โหลด ก็คือเครื่องมันเต็มนะครับ ก็จากนั้นนี่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นปกช่องปกแบบนี้เลยนะครับ เหมือนที่เห็นไปแบบ วอลเปเปอร์ผม เออ เนี่ย วอลเปเปอร์ผม ปุ้ย วอลเปเปอร์ผมนะครับ นี่ที่ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็เพลงประกอบ <laughs> น่ะมีเกมนะ แต่คลิปมันยังจะอัดไม่ได้อยู่นะครับ ก็คือผมหาพยายามแบบลบของไอพื้นที่แบบที่มันกินพื้นที่แบบไม่จำเป็นนะแอปพวกอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็พยายามหาลบอยู่มันก็นานหายากนะครับ ก็มีแต่ของจำเป็นที่ผมเก็บไว้ ซึ่งผมจะแค่นั้นจะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็อีกอย่าง วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผมสอบเนี่ยนะ ผมก็แทบไม่ค่อยได้ลงคลิป ถึงจะมีวันเว้นวันบ้างก็อ่านมีทวนอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยแบบคลิปไม่ค่อยได้ลงก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้รอกัน คลิปเพลงนะ ก็ครั้งหน้าก็อาจจะมีเสียงขึ้นเพลงนะครับ ที่มันเป็นขึ้นเพลง เอามาให้ได้ดู เอ๊ะ เกมนี้ The Wolf นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะลงเปล่า <laughs> น่ะก็มาบอกไว้ก่อน แล้วก็อะไรกันล่ะ วันศุกร์ เออ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ผมสอบหลังสอบประมาณบ่ายโมง แปดโมงสิบนะครับ นั่นแหละ ออกมาจากโรงเรียนผมไปรอรถ ไปรอรถกับเพื่อนอีกสามคน รถขาวขึ้นไปนะครับ ผมไปรามสอง แล้วก็ไปที่ห้าง วันนี้ผมมาบอกไง ผม ผมไม่อยากให้คลิปสั้นแถม มันจะได้สนุกด้วยที่ผมแบบไปสนุกมานะครับ ก็คือไปรามสอง แล้วก็เดินไปตรงแถวห้างใช่ไหมครับ ก็ถัดจากห้างไปอีกสองซอยนะครับ ทางที่รถขาวมานะ ถัดจากห้างไปอีกสองซอย นั่นแหละ อ่า ผมอยู่โรงเรียนราชดำริ เผื่อ เผื่อทุกคนแบบไม่รู้ไง ว่าจะไปยังไงแบบโรงเรียนราชดำรินะ อ่า ใครที่รู้ก็นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละปล่อย ก็ผมไม่ ไม่มีรูปภาพให้ดูไง ถ้ามีผมก็นั่นแหละ อีกแล้วเหรอ นั่นแหละตลอด เดี๋ยวให้ดู ถ้ามีรูปภาพผมไม่มีหรอก ก็ผมไม่ได้ถ่ายนะ คำติดปากผมนะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ เอ่อ มี เอ๊ะ ถึงไหน เออ ห้างนะ ที่บอก ถัดไปสองซอย ไป ผมไปร้านเกม ผมไปร้านเกมมานะครับ เอ้ย อันนี้ไม่ได้บอกพ่อ บอกแค่น้อง ผมไปร้านเกมมานะครับ ก็ หน้าเกมก็เป็น หน้าร้านเกมเป็นหมาป่านะครับ รูปหมาป่า โลโก้หมาป่า แต่ข้างใน ข้างในเป็นคอม เพื่อนบอกเป็นงู ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ เพราะผมแบบแค่อยากมาลองเล่นเฉยๆ ใช่ครับ ผมเล่นไปเล่นมาแบบ เล่นเกมยิงปืน Roblox นะครับ มีหลายอย่างนะ เกมออฟไลน์ออนไลน์เพียบ ร้านเกมเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยนะครับ อยู่มา <laughs> อายุสิบสี่แล้วเนี่ย เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเคยไปร้านเกม <laughs> ก็เขาไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย นอกจากที่ทำโรงเรียนอะ ที่ให้โรงเรียนแบบให้ทำงาน ผมก็ทำงาน ดูคลิปอะไรพวกเนี้ย ที่นะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย ที่โรงเรียน เล่นเกมบนคอม เพิ่งไปก็ตอนวันศุกร์อะนะครับ ที่ผมบอกวันศุกร์หลังสอบนะครับ ผมก็กลับมาว่าบ่ายบ่ายโมง ไอ้ร้านเกมที่ผมจะเล่าก็มันมี มีประมาณ มีเกมเล่นเยอะมาก แล้วมีสองชั้นนะครับ คอมโคตรดี เก้าอี้ เกมมิ่ง หูฟังโอ้โห โคตรตรงอ่ะ ผมอยากได้เลย <laughs> ร้านแรกที่ผมไปเลยนะ โอ้โห หูฟังนุ่ม นุ่มจริงเป็นเกมมิ่งแท้ๆเลยอ่ะ ก็อยากซื้ออยู่นะ มันน่าจะหลายหมื่นมั้ง แพง แล้วก็สเปคแบบอะไร ซี พี ยู ของคอมนะ ทึ่ง <laughs> ทึ่งเลย แรงมาก ไม่มีกระตุกเลยนะครับ คอมนั้น ผมก็อยากอัดคลิปมาให้ดูอยู่นะ แต่ตอนนั้น ผมไม่รู้จะส่งยังไงไง น่าจะเดี๋ยวผม ถ้าคราวไหนผมไปอีก ผมจะถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้นะ ถ่ายรูปมาให้ดูเลย ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ร้านเจ้าของเกมจะให้ถ่ายเปล่า เดี๋ยวผมจะต้องไปถามเพื่อนอีกนะครับ แล้วก็ กลับก่อนกลับบ้านก็ผมไปเดินห้างเล่นๆบ้างนั่นแหละ ไปเล่นที่ชก ไอ้ที่ชกวัดความแรงนะครับ เพื่อนผมก็ชกเป็นคนแรก เพื่อนอ้วนๆนะครับ เออ ชกเป็นคนแรกได้ประมาณเจ็ด พูดดีบอก <laughs> เจ็ดพันสอง นะครับ แล้วก็ ครั้งที่สองผมชกไปได้เจ็ด เจ็ดพัน เจ็ดพัน เอ้ย สี่พันนี่แหละ ตอนแรกอะที่ผมชกไปผมไม่ได้ตั้งแบบ ตอนแรกกะจะต่อยแรงๆนะครับ แต่ผมไปดันไปชกพลาด อ่า ก็เลยได้ออกมาสี่พัน เพื่อนผมอีกคนนึงตัวผอมๆชกอีกทีได้เจ็ดพัน อ่ะ ทีนี้ผมใส่ไปไอ้แบงค์ยี่สิบที่ผมไปแลกเหรียญมาแล้วชกอ่ะ นั่นแหละ ผมไม่รู้ไงว่ามันชกได้สองครั้งนะ ก็เลยรวมกันทั้งหมดชกสี่ครั้ง แล้วมันเหลือครั้งสุดท้ายที่ผมชกให้เพื่อนผมไอ้คนผอมมันให้ผมชกนะ ผมก็แบบชกไปตั้งใจเลย ได้เจ็ดพันห้า เยอะสุดนะครับ ซึ่งมันก็เยอะกว่าเพื่อนผมคนอ้วนๆแบบประมาณสองร้อยนะครับ ก็ ถ้าชกจริงน่าจะเป็นแบบ ผมกะจะเล็ง เก้าพัน ไง แต่ผมต้องแบบฝึกหนักกว่านี้ นะ ก็ มาเล่าเรื่องแบบเรื่องหนุกๆน่าจะหนุกนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายเลยนะก่อนกลับบ้านของผม <laughs> ก็จะจบคลิปแล้วแต่ลืมเพิ่งนึกได้ ไอ้ที่มันเป็นแบบ คล้ายๆลูกบอลอ่ะ มันเป็นแบบ ที่มันให้ใช้ มือจับจับที่มันจะเป็น อะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะ ผมหารูปไม่ได้ อ่ะอย่างนั้นก็ข้ามไปนะ ที่ห้าง รามสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะมานัดอีกทีนะครับ ว่าผมจะไปวันไหน เผื่อมีใครอยากเจอผมนะ เฮ้ยแต่หน้าผมยังไม่เคยเจอนี่ บอกให้ดีไหมอ่ะ <laughs> อืม อ่ะ รอซับเยอะๆเดี๋ยวเปิดแน่นอนครับ แล้วผมจะถ่ายคลิปมาให้ด้วย นะ ถ้าซับเยอะเมื่อไหร่ผมจะ ถ่ายคลิปพวกนู้นนี่มา คลิป พวกเล่นตอนผมเล่นเกมร้านเกม ถ่ายรูป หน้าผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ถ้ายอดซับผมหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยนะครับ ผมสัญญาผมจะทำให้ตามคำพูดของผม ถ้ากลัวผมลืม แป๊บนะครับ วิธีของผม ผมจดไว้เยอะ นี่ถ้า ผม ถึง ร้อย ซับ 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 อันนี้ซับ ซับ ผมจะ เปิด หน้าตา และ คลิป วิดี โอ ที่ ร้าน เกม ตอน ผมเล่น น่าจะตั้งกล้องได้เปล่าไม่รู้อะ ถ้าเจ้าของร้านไม่ให้อัดก็น่าจะเสียใจเดี๋ยวผมจะมาบอก และ ลืมบอกและ ก่อน ไป ร้านเกม เฮ้ยต้อง บอก คน ดู ก่อน ต้องมีวงเล็บก่อนนะครับ ไม่รู้ ทำไม <laughs> นี่เอาอย่างนี้ไปเลย เตือนความเตือนตัวเองผมจะชอบมาดูบ่อยๆ แน่ใจสุดๆ นี่ติ๊กไปเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็บายครับ
Acted all alright, had no need to fight. Tonight, tonight.